นั่นเลยก็ว่าแล้วว่า
สวัสดีครับ ThaiTime Channel วันนี้ออกมาฝากเลยเจอพี่อีกแล้วโอ้โหพอเริ่มเอาจริงเนี่ยถ่ายจริงก็เจอได้แล้วคลิปนี้
ครับผม
เออพี่ชื่อ
เสรีครับ
พี่เสรีนี่ไม่ต้องโทรมานะพี่เสรีมีเมียแล้ว <laughs> นู่นคนนู่นไม่มีเมียนู่นคนที่สองนู่น <laughs> คนที่สองไว้หนวดหล่อด้วยเข้มด้วย ไอ้นุ่ม อันนี้พี่ก็พูดเล่นนะถ้าเมียก็เห็นมันเป็นเรื่องเลยนะก็ไม่มีเมียจริงๆมาแม่ฮ่องสอนไม่มีเมีย
อ้าวเจอทำอะไรใช่ไหมเส
เดี๋ยวรอเจมส์ลงมาให้ทำได้
เอาเปล่ากันแล้วนะ
นี่นะแผ่นสองแผ่นสุดท้ายครับซาวมาแล้วก็ออกมา
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวทาอีกรอบนึง
ปล่อยเท้าไม่แข็ง
เขาเรียกอะไรยูรีเทนเหรอ
ยูริเทนครับ
หรือว่ากาเลน
เกือบเงา
กาเลนคือยี่ห้อแต่เราใช้
ยี่ห้อ
ที โอ เอ ครับอย่าลืม ที โอ เอนะเราประกาศได้แล้ว
ที โอ เอ ยูริเทน
นะก็พยายามเข้ามาบ้างสปอนเซอร์นะครับเดี๋ยวจะ นี่ทีมาในใช้ ที โอ เอ เลยครับเกรด A อันนี้คือน้ำยาขัดเงา
ไปยังไง
รอบสุดท้ายฮะรอบสุดท้าย
มันไปยังไงไม่รู้ เอาแล้ว
ก็
ผนัง ตรงไหน
ก็เป็น เกรด A ครับน้ำยาขัดเงานี่เกรด A ของ ที โอ เอ เราประกาศให้ไม่คิดค่าโฆษณา
อ๋อบางล้างอ่ะ ไอ้บางท่าน กระแลนลงเลยนะ
นี่
จะเอ๋มาแล้วจ้า
โอ้ แจ่มเลยทีนี้ นี่ต่อไปเวลาลงลงต่อไปก็ต้องการให้สวยก็ขัดไม้แล้วก็ลงเงาแบบนี้พอใช่ไหมไม่ต้องลงสีใช่ไหม
ครับ
ครับ
จริงเหรอ
สีอันนี้สีไม้มันเลยนะ
สีไม้เลยนะ
ครับ
ติดเป็นตีไม้
หวังเนื้อติดทนนานเลยนี่มันเคลือบสีอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
เอาขั้นบันไดต่อ
มาพี่เดช
เอาเลย
บางขั้นเลยเด้อ ทาไปเลยทีเดียว
นี่ถ่ายก้นแล้วทีนี้ไม่มีที่ เอาเอาเอาโอเคครับ เอาไปแล้วจบคลิปแค่นี้แล้วกัน
รับนี่เลยนะคิวนะ ทา คำสั่งมาแล้ว
เราล็อก
ไม่ได้ทาง
ทำรอบเดียว
หนีไง
ตอนเย็นถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
หายกลองครับ
อ๋อถ่ายเสร็จก่อนแล้ว
เดี๋ยวถ่าย ไม่ถึงก็ว่า น้าถ่ายแล้วก็ลง
พี่ก็ได้แก่เลยกูเออ
พี่ก็ได้นะ
ห้า ห้าสิบหกเอง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ โห
แต่ว่าแต่งตัววัยรุ่นใช่ไหมดูไม่ออกนะ
วัยรุ่นอยู่ครับยังหล่ออยู่
เท่
ออกกำลังกายที่นี่ออกกำลังกายทุกวันเนี่ยไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วเนี่ย
ผมไม่ต้องเบียร์ขวดหนึ่งแล้วเนี่ยผมไปทำ
<laughs> นี่เนี่ยทาสีเสร็จในเย็นนี้มันว่างเยอะนะไปไหนไปนั่งร้านอาหารหรือว่าไปไหน
โอ้
อยู่นี่นะครับ
อยู่นี่เลยครับ
เผื่อลูกพี่ได้ย่างหมูให้กิน
ฝัน
จริงเหรอ
ฝันไหม
ไม่เราเราก็แย่ที่แต่ว่าไปนั่งข้างนอกเลย
เลี้ยง
แซวลูกพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแซวไม่เดี๋ยวแซวอีก
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปนั่งกินอะไร
ครับ
ไม่ใช่วันนี้
ชมวิวสักหน่อยอะ
วุ่นวายเออไปหาวิวไปนั่งร้านกาแฟภูเขาขับออกไปนิดเดียว นี่พูดออกคลิปหมดนะไม่ตัดแล้วเนี่ย
โอ้เอาเดี๋ยวนะโอ้
เออกาลิตาเลย ไม่ขี้เกียจตัดคลิปเลย อัพเลยนี่ไลฟ์สดเนี่ยบอกให้นี่ไลฟ์สดด้วย
โอ้ ไลฟ์สด นี่ต้องยอมแล้วแล้วพี่
เออ
ยังไงยอมแล้ว
ใครพูดอะไรก็หลักฐานอยู่นี่มัดตัวเลย เดี๋ยวผู้ใหญ่ยืนฟังเฮ้ยสองคนนี่หัวเสไว้
หัวโจกอีกแล้ว งานเข้าแล้ว
เจ้าของบ้านเหรอ
ดื้อดิ
เดี๋ยวเมีย
ดื้อที่สุดในกองงานเลย
นี่เหรอ แน่ใจ โอเคครับนี่คือวิธีการทำนะขั้นตอนลงขัดเงาครับรอบสุดท้าย ขอเป็นสั้นๆนะฮะ หน้าพี่คนเนี้ยอ่า
สวัสดีครับ
หน้าร้าน
ตาประจำ
ไม้นี่ลายสวยจริงๆ แต่ว่าก้ามปูก็ไม่ใช่นะ อย่าเงียบสิ พูดอะไรไปบ้างทำไปพูดบ้างนี่อย่าได้เงียบ มีอะไรดีก็พูดไป ไม้ดีเนาะ
ครับ
ไม้อะไรชื่ออะไรไม้ตัวนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม้เต็งแต่ลายมันสวยมันคล้ายคล้ายคล้ายไม้สักเลยเนาะ
ครับ
ก้ามปูก็ไม่ใช่
มันเป็นไม้เนื้อแข็ง
ก้ามก้ามปูก็เรียกทางภาคเหนือเรียกอะไรโมกมงคล ทาแล้วทาแล้วขัดแล้วขัดอีกเดี๋ยวลงลงใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ต้องลงอีกรอบ ลงอีกรอบ
ใช่ครับ
อืม สวยจริงๆเลย เอาเอาหัวนี่เอาแต่ตั้งแต่หัวไม้เลย
ตูดห้ามตดเนาะ ถ้าตดตอนนี้เครื่องเลยนะ
พอดีเลยได้หัวไม้ คนไหนจะซื้อบ้านก็ ดูที่หน้าคลิปวิดีโอหน้าสองนะครับข้อหน้าสองเป็นเบอร์ของ
มีไหมแถว
หมดแล้วอ่ะ
ผู้ใหญ่นิตยา
ชนกันแล้วอ่ะ
ThaiTime Channel นะฮะเอามาฝาก
ไอ้นี่กันอยู่ที่นี่เข้ากลางแกทุเรศหรือแกไม่อยู่เลย โอ้
กัด
ก็เสร็จแล้วแต่พี่ก็เสร็จแล้ว
ลงสีลงเงาไม้ด้วยมือ
แกมันไม่เลี้ยวพี่เส แกอยู่ริมอ่ะ โอ
เอา
้ เอากันได้นะ
เหลือสามแผ่น เล่นจากหัวมันเลย
ต่างมาช่วยนะเนี่ย
จ้าจ้าจ้าขอโทษ
หมดแล้วว่ะเจ๊
ฮะ
หมดแล้วอ่ะ
ฮะ
เจมส์ปิดประตูหน่อยเจมส์
ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เจมส์ ปิดประตูหน่อย